สวัสดีครับพบกับ Channel Maki Story นะครับผมวันนี้นะครับ ผมจะมากินชามยักษ์นะครับ ร้านซูกิยะนะครับนั่นก็คือข้าวหน้าเนื้อนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ
ก็เดินเข้า เค เอฟ ซี
ครับเมนูที่ผมจะมากินวันนี้ นี่คือชามนี้ ข้าวหน้าเนื้อ ราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ครับผม
คิงซีรีส์
ใช่ เดี๋ยวไปกินกัน ไปดูหน้าตาอาหาร
ถ้าลูกค้าพร้อมสั่งอาหารแล้วกดปุ่มเรียกพนักงานได้เลยนะคะ
ครับ
กินอะไรครับ
เอาข้าวหน้าเนื้อได้ไหม แต่ไม่ใส่ผัก
ก็เดี๋ยวจะได้เหรอ
ตอนนี้นะครับ มีผู้ท้าชิงนะครับ คนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือคุณโมเด็มนะครับ ที่เราคุ้นหน้ากันดีในคลิปก่อนๆนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นคลิปตรงตัวตรงนี้นะครับ คลิปก่อนๆตามไปดูได้นะครับผม อ่า แล้วก็คือเขาท้าชิงผมอะครับ จะมาแข่งกันนะครับ ก็คือผมกินข้าวหน้าเนื้ออันนี้นะครับ แต่ว่าเขาจะกินอันเนี้ยบะหมี่เย็นนะครับ ก็จะมาดูว่าใครเป็นคนชนะนะครับ แล้วก็จับเวลากินนะครับ
งั้นสั่งอาหารกันเลย
ก็ สั่งหาเลยนะครับ กดปุ่ม มาอย่าง
สั่งเลยลูก
เอาอันเนี้ยครับ อันนี้
ขออนุญาต
ข้าวหน้าเนื้อ king size แล้วก็
แล้วก็อันเนี้ยครับ
พะโล้ราเมง king size ครับ
รับอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ผมเอา
รายการอาหารจะเสร็จแล้วสักครู่นะคะ
อ่า
ขายแค่นี้
บอกเลยเห็นจานแล้วไม่น่า
อ๋อไม่น่าพอ
ไม่น่าหมดเนี่ยจะบ้าใครจะกินหมดเนี่ย
เอายัง
จับเวลาได้เนาะ จับผม
ถ้าถ้าจับเวลามันจะแบบเป็น
โอ้โหอันนี้แบบอันนี้คือแบบเท่ากับสามถ้วยเลยเหรอ
ใช่
อยากรู้ว่ามีเขามีช้อนปกติไหมเฉยๆเลย
ถ้าจับเวลามันจะเป็นการยัดนะ
ไม่ต้องจับเวลาหรอกลูกเขาแข่งกันสองคน
ไม่มันมีช้อนอื่นไหม
แค่หมดกันนะแบบเล
หมด
ช้อนนี้แหละครับ
เวลแรก
ไม่น่าหมดหรอกว่า อ๋อเหรอ
หรือจะเอาช้อนเดมก็ได้นะ
เออนี่ช้อนนี้ใหญ่กว่านะ
แบบนี้เหรอไม่เอาเอาอันนี้ก็ได้
อ่ะโอเค
เรา
พร้อม
อ้าวเปิด
อยากจับอะ
ยัง
ก่อนนะเนี่ย
พอจับแล้วมันมีเนี่ยเฮ้ย
พร้อมยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะลองจับเวลาก็ได้ โอเค จับเวลา
สอง หนึ่ง
เริ่ม
ไป
โอ้โห เด็มเร็วมากครับครึ่งจานไปแล้วตอนนี้
อ่าได้
อืม
ก็
อร่อยไหม
ต้องจับแบบเนี้ย
อร่อยไหมครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ได้ ไม่ต้องรีบกินไปเรื่อยๆก็ได้ลูกให้มันหมด ทำไมสั่นๆล่ะ <laughs> ดูสั่นๆแปลกๆ โมเดมก็คือโมเดม มีแบ่งด้วยมีแบ่ง
อืมอันนี้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะ
มันจะแคบมันจะไอ้นั่นไปไหม
มันเป็นสูตร
ไม่มันจะไอ้นี่ไป
ผ่านไปสี่สิบนาทีแล้วครับอ๋อสี่สิบวิ
สี่สิบวิ
รู้สึกว่าจะไม่เคี้ยวเลยครับคุณคอปเปอร์
ความใฝ่ฝันอยากเป็นนักกินนะครับ
เป็นชั่วโมงเลยนะกว่าจะหมด
เราเราเราหยุดไหมล่ะแล้วเราก็เป็นภาพไอ้ที่เร็วอ่ะทำ
เนี่ย ใกล้แล้วดูดิ
ยังไม่ถึงครึ่งเลยยังไม่ถึงแบบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของจานเลยนะเนี่ยแต่เดมปาไปสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เอามีหยุดก่อนนะ เป็นไงบ้างครับตอนนี้
จุกๆครับ
เริ่มอิ่มหรือยัง
อย่าง
แต่เดมยังนิ่งอยู่ฮะ
อิ่มแล้วใช่ไหมถามจริง
อ๋อ
โมเดมเป็นไง
ใช่
ยังไม่ถึงครึ่งกระเพาะ
เริ่มอิ่มยังโอเค
เดมบอก
ยังสบายสบาย
ก็ยังไม่ถึงครึ่งจานด้วยไม่ถึงครึ่งกระเพาะ
สบายสบาย
มันเพิ่มขึ้นป่าวะ สี่นาทีแล้วเหรอเนี่ย อืม ก็เยอะกว่า
เดมสู้สู้เดมสู้สู้
ถ้าหยุดกินเราจะอิ่มเราต้องกินเรื่อยๆ
ข้าวประมาณ หกร้อยหกสิบค่ะแล้วก็เนื้อประมาณ
กรัมเหรอฮะ
ใช่
เกือบ
หกร้อยหกสิบก็คือหกโล
เอ้ย
ไม่ใช่โอ้โห
หกหก
หกโล
หกขีด
ขีด
อ๋อหกขีด <laughs> หกขีด
หกโลที่ ยกมามือสั่นเลย
ค่ะแล้วเนื้อก็ประมาณหก
อ๋อ
ประมาณโลโลสอง
ครึ่งโลกว่า
ปกติจะกินมือละ
ไม่ใช่ครึ่งโลอะไรแบบนี้
เอาก็หกขีดก็ห้าขีดครึ่งโล
ก็ใช่ไงก็ประมาณโลโลกว่า
สองอย่างเหรอ
ก็ใช่ไง
สองอย่างรวมกันอ่า
มันมีงงอะไร
ไม่มามีพูดถึงเฉพาะข้าว
โลสองขีดประมาณ ถ้ากินหมดก็น้ำหนักขึ้นนะ
ไม่มีนี่ด้วยเหรอ
อืม
ใกล้แล้วครึ่งจานแล้วเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย ฮะไม่เห็นครึ่งเลย
เป็นไงเปอร์ได้ feel ของนักกินหรือยัง
คำถามก็คือ นักกินกินได้ไงนะครับ
ระวัง
น่าจะหมดนะ
โมเดมกินเงียบเลยโมเดม
น้ำมืด
อะไรอ่ะ
ทำไมเดมหน้าเหลือง
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วตัวเป็นบะหมี่อะ เฮ้ยใกล้แล้วนี่เหลือแบบแค่แบบเหมือนเหมือนจานกว่าเองอะ มามี เหลือเหมือนแค่จานกว่าเอง
เออโอเค
เปล่าวะ
สู้
เฮ้ย เราแบบ
มันร้อนมันร้อน
เฮ้ยยุบอยู่ยุบยุบ
มันร้อน
ร้อนบ้าอะไรมันมีเย็น เดี๋ยวเวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย ห้านาที
สิบห้านาทีแล้ว
อ้าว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 แบ่งแล้ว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 
อ้าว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 เนียนเนียนเนียน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เนียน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 
เสียตังค์ไม่ว่า เสียหน้าไม่ได้
นี่
อืม ว่าไงนะ
เดมพอแล้วใช่ไหมลูกโอเคเดมพอเดมเดมยกคือธงขาว
อ่าเรียมยกธงขาวก่อนเร็ว
เดมยกธงขาวเร็ว
อ่านี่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 
ยกธงขาว อ่ะโบกโบกแล้ว
ยกคนขาว
โบกแพ้แล้ว
โบโบ
ยอมแพ้แล้วครับเต็มยอมแพ้แอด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 
เยอะมากอ่ะบะหมี่เย็นเยอะ
เอาเหลือให้เปอร์
กี่โลวะเนี่ย
คนดูว่าผมกินหมดไหมครับคอมเมนต์ครับ
เก็บเก็บท้องไว้อะ
แล้วมาดูกันว่าจะทายถูกไหม
แต่กินได้เยอะนะ
เหลืออีกนิดเดียวเอง
ตอนแรกมาพูน น้ำหนักขึ้นไปละโลสอง ทำใจครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยแกหมดก่อน เออเดี๋ยวหมดก่อน สุดยอดอ่ะ
โอ้ ชนะไปอย่างใสสะอาด
เอ๊ะ อ่ะชูจานอ้าวเต้นเต้นเต้น
ชนะแบบใสสะอาดหรือเปล่า
ดูจานคนอื่นสิ
นี่ตัวช่วย พี่เปอร์สู้สู้
ยังกวาดลงมาตรงกลางดีกว่า
ตั้งสติ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ลูก
สองคำก็แบ่งเป็นสองคำ
คำเดียวเลยมันจะได้หมดหมด
โอ้ย เออ
โอ้ย
มาโมเดล
ทำลายสมาธิครับคู่ต่อสู้ทำลายสมาธิ
ดูเวลาก็ดูเวลา ก็นั่งกดเวลา เท่าไหร่
ตอนนี้กี่กี่นาทีเท่าไหร่ละอ้าว
เวลาอยู่ไหนเดสเวลาอยู่ไหนมันหาย
เดี๋ยว
ล็อกรหัส
เท่าไหร่
ยี่สิบหกนาที
เก่งมาก
โอเคตอนนี้
เก่งมาก
ยี่สิบหกนาทีสิบสี่วิ
เต็มหมดก่อน
ตรงนี้เป็นผักนะครับ ผมไม่กินผัก
หมดเกลี้ยงผักไม่กินผัก
แต่ไม่
เคลียร์ผักออก
ก็
เท่าไหร่
ชนะเอ้ย
เกินก่อนเกินก่อนเกินก่อน
ใครชนะ
ผู้ชนะในวันนี้ได้แก่
โอ้ย
บ้าช่วยกันกินขนาดนั้น
คุณคอปเปอร์
ก็
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกวันนี้
จุกๆครับแต่กินนี่อีก
ขี้โม้
มันเลี่ยนนี่เฉย เข้าไป เข้าไปในท้องหนึ่งกิโลสองขีด ก็ใครก็เดาถูกกันก็คอมเมนต์นะครับว่าเดาถูกหรือเปล่าผมก็อยากรู้ว่าใครเดาถูกครับ คนก็อาจจะคิดว่าผมกินไม่หมดหรอกเพราะผมแบบ ตัวเล็กๆไงครับเด็กน้อย อ่ะแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับที่ Channel Maki Story ด้วยนะครับเพจ Facebook เอ่อมีอะไรไหม เพจโอ้ เพจ Facebook นะครับแล้วก็ YouTube นะครับ Maki Story ครับฝากติดตามด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆลงนะครับช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีคอนเทนต์ใน YouTube เท่าไหร่ก็ไปตามที่เพจได้นะครับก็
คราวหน้าจะมีไปกินที่ไหนอีกไหมครับ
ก็คงพักไปยาวก่อนนะครับ อ่าก็สวัสดีครับ